สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเด้อ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งนะคะ ที่บอสโจนะคะ เพิ่นเองก็ได้โพสต์นะคะ เรื่องราวของน้องโซเฟียนะคะ พี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ บอสโจเองก็ได้เคลียร์ใจกับแม่พวงนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่เพิ่นได้พูดคุยกันแล้วก็เข้าใจกันนะคะ พี่น้อง ซึ่งแม่พวงเองก็มีความทุกข์ในใจ แต่ว่าก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยโพสต์ไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่บอสโจเองก็ได้พูดคุยนำ และแน่นอนที่สุดก็คือบอสโจเองเพิ่นก็ได้อีหล่าน้อยโซเฟียนะคะ ได้พบพ้ออีหล่าน้อยโซเฟีย นับตั้งแต่มื้อที่น้องโซเฟียไปขึ้นเวทีซุปเปอร์เทนพี่น้อง ยังน้อยๆอยู่เลยนะคะ เว้าถึงปีที่แล้วก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง เวลาผ่านมาประมาณ 1 ปีแล้วนะคะ จากน้องโซเฟียตัวน้อยๆนะคะ อายุแค่ 11 ขวบเนาะ 11 ปีนะคะ พี่น้อง ปีนี้ 12 แล้วพี่น้อง 12 ก็โอ้ย ยืนท่วมเอื้อยแล้วนะคะ เบิ่งเอาว่าตอน 11 ปี เพิ่นไปออกรายการซุปเปอร์เทน เพิ่นบอกว่าอีหล่าน้อย อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่อุ๋งอิ๋งคือไอดอลของหนู หนูอยากเฮ็ดได้คือพี่อุ๋งอิ๋ง เพิ่นว่านะคะ จนสุดท้ายนะคะ มาถึงช่วงเพิ่นขึ้น เพิ่นโชว์เพลงพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ ทางรายการก็ได้เชิญพี่อุ๋งอิ๋งมาเซอร์ไพรส์ โอ้ย น้องโซเฟียร้องไห้เลย ไปบ่เป็นเลยพี่น้อง เด็กน้อยเนาะ ตื้นตันใจได้เห็นศิลปินที่เจ้าของฮัก ได้เป็นโอกาส ซึ่งบ่คาดคิดว่าสิได้พบได้พ้อนะคะ และที่สำคัญน้องอุ๋งอิ๋งก็ไปให้กำลังใจกับน้องโซเฟีย ก็เลยเฮ็ดให้บอสโจเพิ่นได้ฮู้จักน้องโซเฟีย ได้ไปฮู้จักที่ไปที่มาของน้องโซเฟีย ได้เดินทางไปหาอยู่บ้าน น้องโซเฟียก็คือเด็กน้อยฝรั่งนะคะ มีพ่อเป็นฝรั่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นลูกเคิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็พ่อก็คือบ่ได้อยู่นำ ก็ถือว่าแม่พวงนะคะ ผู้เป็นแม่ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็ดูแลลูกสาวมาจนถึงซุมื้อนี้นะคะ ก็พาลูกค้าขาย ห่าลางเทื่อก็ไปขายของอยู่นำตลาดนัด เปิดร้านขายส้มตำนะคะ พี่น้อง หรือหลายอย่างที่เพิ่นเฮ็ดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการดูแลลูกนะคะ น้องโซเฟียเองก็มีความสามารถพิเศษนะคะ ก็อาจจะไปขึ้นเวทีลำซิ่งแหน่ เป็นเวทีรับเชิญแหน่ตามประสาเด็กน้อยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าบอสโจได้ไปสัมผัสชีวิตของน้องโซเฟีย แล้วก็เลยเป็นการเชิญชวนรับน้องเข้าสู่วงการ เข้าสู่ วงเข้าสู่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ได้เซ็นสัญญายาวฮอด 8 ปีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแสดงความยินดีกับน้องโซเฟียเลยนะคะ แต่กับบาดนี้ก็มาเบิ่งว่าน้องมีการพัฒนาแบบเร็วนะคะ น้องก็รู้จักว่าที่จะเล่นโซเชียลเปิดตัวเจ้าของนะคะ จนในที่สุดก็ได้ปล่อยเพลง ปล่อยเพลงแรกก็คือเพลงของเจ้าของเองก็คือเป็นซิงเกิลส่วนตัว ซิงเกิลแรก ซิงเกิลแรกก็คือเพลงอีหยังก็คะ นั่น ตันจอลอนะคะพี่น้อง <laughs> ซิงเกิลแรก สิเป็นให้ได้ไอดอลนะคะพี่น้อง นั่น เห็นบ่คะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าบ่ได้ตั้งใจที่สิเว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นให้ได้ไอดอลคือเพลงแรกของน้องโซเฟีย ต่อมาก็เลยได้มาคัฟเวอร์เพลงตั๋วแฟนว่าจั่งใด โอ้ย เป็นว่าน้องปรับเปลี่ยนเสียงนี่บอกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก ถือว่าน้องพัฒนาเจ้าของได้เร็วมากนะคะพี่น้อง และมาถึงซุมื้อนี้นะคะ น้องโซเฟียเองก็ได้ขึ้นโชว์ทุกครั้งที่มีการทำการแสดงอยู่ที่ร้อยเอ็ด เพราะว่าบ้านเกิดของน้องอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะพี่น้อง และแน่นอนที่สุดก็คือบ่ว่าจะเป็นช่วงปิดเทอม วันนักขัตฤกษ์ วันหยุด ถ้าบอสโจ หรือว่าทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปแสดงใกล้บ้านน้องก็ขึ้นเวทีนำตลอดนะคะ ช่วงนี้ปิดเทอมน้องก็ไปนำเนาะพี่น้อง และที่สำคัญก็บอสโจเองก็คาดการณ์ว่าจะเอาน้องโซเฟียไปอยู่วงสองว่าซั่นนะคะ และบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์ขึ้นไว้มาสำหรับมื้อนี้เพิ่นโพสต์ว่า พ่อสิปั้นหนูให้เป็นดาวอีกคนนะคะ รอวันเวลาและจังหวะดีๆมาถึง วันเวลาสิเป็นตัวจัดสรร ให้เป็นที่ ให้เบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างเด้อลูก ในวงการเป็นศิลปินวางตัวจั่งใด ฮักเอฟซี ฮักองค์กรหลายๆนะคะ ทำตัวน่ารักน่ารัก หนูมาแน่ นี่คือพ่อโจเพิ่นได้โพสต์ไว้นะคะ นั่นหมายความว่าโอกาสทางหน้าบอสโจเพิ่นสิปั้นโซเฟีย มีโอกาสขึ้นมาแทนพี่อุ๋งอิ๋ง เพราะอนาคตอีก 3 ปีทางหน้า พี่อุ๋งอิ๋งบอสโจเว้าไว้แล้วว่าเพิ่นจะให้เป็นศิลปินเดี่ยวของวงนะคะพี่น้อง ร่วมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับน้องโซเฟียนะคะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามารัวๆนะพี่น้องเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะพี่น้อง สุดท้ายนะคะ บอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ เชิญติดตามรับชมคลิปฝากช่องนะคะพี่น้อง เฮงๆปังๆ สุผู้สุคน ขอบคุณขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆนะคะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า ABG ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABG
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ
เสียงคนลือเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา เขานี่มีสตางค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้ามา พี่ชายหนุ่มที่อ้ายยอดรัก ขอบคุณนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา เป็นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย หากเดือนละน้อยมากที่ด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่ง ก็แล้วแต่เขา เขานี่มีสตางค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแพงหลาย เฮ็ดจั่งใดพ่อแม่เพิ่นพาอยู่ แดนเซอร์จ๋า เสียงดังๆ หน่อยจ้า